สวัสดีค่ะ กิจกรรมนิเทศชั้นเรียนเชิงรุก EP ที่ 37 มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมการนิเทศชั้นเรียนนะคะ ที่โรงเรียนประวิตรหนองบ่อค่ะ โรงเรียนประวิตรหนองบ่อเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลโคกกว้าง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บริหารงานโดยท่านผอ.พัฒนันท์ชนะชิตค่ะ กิจกรรมการนิเทศชั้นเรียนวันนี้นะคะ เป็นชั้นเรียนของคุณครูสศิวิมลพรหมกันค่ะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้คุณครูสอนเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะ คุณครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มีสื่อการสอนที่มีความหลากหลาย เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของผู้เรียน โดยกิจกรรมวันนี้นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกจะเป็นกิจกรรมเดี่ยวค่ะ นักเรียนจะต้องทำการศึกษาค้นคว้าข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหาร จากใบความรู้และหนังสือเรียนนะคะที่มีอยู่แล้วนะคะ จากนั้นนักเรียนจะต้องทำการสังเคราะห์ข้อมูลที่ได้มานะคะ สรุปเป็นองค์ความรู้ในรูปแบบของตนเองแล้วออกไปนำเสนอหน้าชั้นเรียนประกอบกับสื่อ3มิติค่ะ สำหรับกิจกรรมที่2นะคะจะเป็นกิจกรรมกลุ่มค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนแต่ละคนจะต้องช่วยกันสร้างแบบจำลองของระบบย่อยอาหารขึ้นมา โดยอาศัยความรู้จากกิจกรรมที่ 1 ที่นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลนะคะ จากนั้นให้ใช้ดินน้ำมันนะคะในการสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาโดยให้มีความใกล้เคียงกับของจริงมากที่สุดค่ะ
หลอดอาหาร เป็นหลอดอาหาร หลอดอาหารนี่มีการผลิตน้ำย่อยออกมาไหม ไม่มีนะ ไม่มี
ขั้นตอนสุดท้ายของการนิเทศชั้นเรียนเชิงรุกนะคะ คือกิจกรรมการสะท้อนผลเชิงสร้างสรรค์ค่ะ เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นการแนะแนวทาง การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และให้กำลังใจคุณครูอย่างจริงใจค่ะ